ค่ะ สวัสดีค่ะพี่นิดนะคะ
ครับก็มาครับมาสวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งช่วงบ่ายๆเห็นเมื่อกี้บ่นว่าง่วงนอน
<chuckles> ง่วงนอน
<laughs> คุณคุณนิดบอกว่าพอตกช่วงบ่ายมาไม่รู้เป็นไงตาเยิ้มแล้ว เนี่ยเพื่อนๆฟัง
ตื่นเร็วไหมคะ?
เออเออคุณนิดตื่นดึกนะครับ เนื่องจากว่าต้องมาทำกับข้าวทำอาหารตอนเช้าเนาะเนี่ยผมสังเกตได้เลยว่าทุกครั้งเวลาขับรถให้คุณนิดไปนี่นะ <laughs> ไม่มีโอกาสที่จะหาเพื่อนคุยได้ใช่ไหมพอขึ้นรถมาไม่ถึงสิบนาทีหลับไหมหลับไปตื่นบ้านลูกค้านะฮะทั้งวันนะฮะเป็นอย่างนี้ตลอดนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าบางทีตื่นเช้าเนาะตื่นเช้าก็นอนวันหนึ่งก็ห้าหกชั่วโมง
ค่ะ <chuckles>
นะครับก็ตื่นเช้ามาก็เลยนะพอมาก็งัวเงียงัวเงียขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะในเรื่องของการทำงานอย่างผมเองเวลาขับรถบางทีก็ง่วงง่วงบางครั้งต้องจอดนอนเลยเนาะ
ค่ะ ใช่
นะครับจอดนอนเลยจนกระทั่งว่ามันไปไม่ไหวจริง ๆ นะครับ ก็เช่นเดียวกันนะครับ คืออาชีพของเราเนื่องจากว่าเราต้องไปติดต่อพบปะผู้คนนะครับ
ค่ะ
นอกพื้นที่อะไรต่างๆ การเดินทางก็เป็นเรื่องที่สนุกนะครับการเป็นอาชีพตัวแทนประกันชีวิต
ค่ะ
ก็ไปด้วยพักผ่อนด้วยนะครับ ไปโน่นไปนี่เนาะนะครับก็สนุกสนานกันนะครับ
ค่ะ
ก็ไปสองคนเคยทะเลาะกันไหม
เคยค่ะ <chuckles>
<laughs> คุณนิดบอกเคยนะครับ จริงๆเป็นเรื่องธรรมดานะนะครับ บางทีเลี้ยวซ้ายไม่ถูกใจหน่อยเลี้ยวขวาไม่ถูกใจหน่อยก็โวยวายแล้วใช่ไหมมีเนาะนะครับอืมเป็นเรื่องธรรมดาครับนะฮะเรามีหน้าที่รองรับอารมณ์นะครับ
ค่ะ <chuckles>
ของคุณนิดก็ต้องรองรับอารมณ์นะครับ ก็ไม่เป็นไรเราทนได้เนาะโอเคเอ่อคุณนิดเวลาไปหาลูกค้าเนี่ย
ค่ะ
เคยมีไหมบอกว่าลูกค้าบอกว่า อยากจะทำประกันนะ แต่ไม่อยากตรวจสุขภาพ
ค่ะ มีค่ะ
มีบ่อยไหม
ก็ไม่บ่อยเท่าไร แต่ก็มี
นะไม่บ่อยนะ แต่ก็มีใช่ไหมมันเป็นอย่างนี้นะเพื่อนๆนะก็เพื่อนเราที่อยู่ในอาชีพตัวแทนประกันชีวิตก็รู้อยู่แล้วล่ะว่าเงื่อนไขเหตุผลมันเป็นยังไงเนาะแต่เพื่อนเราที่อยู่ในที่ไม่ได้อยู่ในอาชีพตัวแทนประกันชีวิตเนี่ยก็อาจจะไม่รู้เงื่อนไขกฎเกณฑ์ของทางบริษัท
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในการตรวจหรือไม่ตรวจสุขภาพนะครับ เนื่องจากว่าในการตกลงรับประกันหรือพิจารณารับประกันเนี่ยมันจะมีเงื่อนไขกฎเกณฑ์ของการตกลงรับประกันหรือพิจารณารับประกันอยู่
ค่ะ
ทีนี้ถ้าสมมุติว่าบริษัทบอกว่าขอเรียกตรวจสุขภาพ เพื่อนปฏิเสธได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้นะไปไปโต้แย้งไปมีข้อแม้ไปต่อรองกับบริษัทประกันไม่ได้
ค่ะ
ถ้าเขาจะตรวจสุขภาพก็ต้องไป
ตรวจ ก็ต้องตรวจ
ตรวจ <laughs> ไม่ไปตรวจรับประกันไหม
ไม่ค่ะ
ไม่รับนะครับ ก็ยกเลิกใบคำขอประกันชีวิตเลยนะครับ
ค่ะ
ก็ไม่เอานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบริษัทประกันเรียกมาอย่างไรก็แล้วแต่ก็ต้องไปตรวจแต่เวลาบริษัทประกันจะเรียกตรวจสุขภาพเนี่ยเขาก็มีเหตุผลของเขา
ค่ะ
นะครับ อย่างเช่นเงื่อนไขที่ทางบริษัทส่วนใหญ่จากการที่เราเป็นตัวแทนประกันชีวิตมาเนี่ยนานๆก็แล้วกันเนาะหลายสิบปีเนี่ยเหตุผลที่บริษัทจะเรียกตรวจสุขภาพเนี่ยมันก็มีอยู่ประมาณ สองสาม เหตุผล
ค่ะ
เหตุผลที่หนึ่งแน่นอนที่สุดในเหตุผลที่หนึ่งเลยนะ ลูกค้าป่วยมาก่อนทำประกัน
ค่ะ
ถูกต้องไหมป่วยมาก่อนทำประกัน อย่างเช่น เป็นโรคความดันโรคเบาหวาน
ค่ะ
นะไทรอยด์หรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่ที่เป็นมาก่อนทำประกันเนี่ยหลังจากบริษัทขอประวัติการรักษาจากโรงพยาบาลแน่นอนที่สุดถ้าลูกค้ามีประวัติการรักษาจากโรงพยาบาลนะฮะบริษัทประกันจะขอประวัติก่อนไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
บริษัทประกันจะเรียกขอประวัติก่อนนะเพื่อนๆนะมาดูก่อนหลังจากเรียกขอประวัติเรียบร้อยแล้วถ้าประวัติตรงนั้นมันคลีนมันเคลียร์บริษัทยังไม่สงสัยบริษัทก็อาจจะสามารถรับประกันได้เลย
ค่ะ
นะพิจารณารับประกันได้เลยนะนะครับแต่ถ้าเกิดว่าบริษัทปรากฏว่าประวัติเนี่ยมันไม่ค่อยมันไม่ค่อยเคลียร์ยังสงสัยอยู่บริษัทก็อาจจะมีการขอเรียก
ตรวจสุขภาพ
ตรวจสุขภาพ ใช่ไหมเรียกตรวจสุขภาพนะอันนี้คือเหตุผลว่าทำไมต้องเรียกตรวจสุขภาพก็เนื่องจากว่าเพื่อนป่วยมาก่อนทำประกันนะครับถ้าป่วยมาก่อนทำประกันหรือมีอาการของโรคมาก่อนทำประกันแน่นอนที่สุดก็คือว่าบริษัทจะเรียกตรวจสุขภาพอันนี้เหตุผลที่หนึ่ง
ค่ะ
เหตุผลที่สองเกี่ยวกับเรื่องของอาจจะไม่ป่วยอาจจะไม่เป็นโรคนะ
ค่ะ
แต่เนื่องจากน้ำหนัก
เกิน
เกินหรือขาด
มาตรฐาน
<laughs> ขาดก็เรียกนะ
ค่ะ
นะขาดหมายถึงว่าเวลาบริษัทประกันเนี่ยจะจะพิจารณาการรับประกันเกี่ยวกับเรื่องของน้ำหนักตัวเนี่ยเขาเรียกว่าเขาจะดูจากค่า บี เอ็ม ไอ
ค่ะ
นะค่า บี เอ็ม ไอ ต่ำขนาดเนี้ยสูงต่ำไม่ไม่ต่ำกว่านี้สูงไม่เกินนี้อย่างนี้เป็นต้นเนาะถ้าเกินนี้คุณจะต้องถูกเรียกตรวจสุขภาพอย่างนี้เป็นต้นหรือถ้าต่ำกว่านี้คุณจะต้องถูกเรียกตรวจสุขภาพหรือเอ็กซเรย์ปอด
ค่ะ
อย่างนี้เป็นต้นนะอันนี้ก็คือกฎเกณฑ์เงื่อนไขของทางบริษัทเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าน้ำหนักตัวเกินหรือน้ำหนักตัวขาดจากค่า บี เอ็ม ไอ มาตรฐานที่ทางบริษัทกำหนดไว้อันนี้ก็อาจจะถูกเรียกตรวจสุขภาพเช่นเดียวกัน
ค่ะ
อันนี้เหตุผลที่สองแล้วนะเหตุผลที่หนึ่งก็คือมีโรคประจำตัว
ค่ะ
มาก่อนทำประกันอันนี้ก็เรียกตรวจสุขภาพเหตุผลที่สองก็คือน้ำหนัก
ค่ะ ค่ะ
เกินหรือขาด
ค่ะ
นะฮะมันต่างจากของค่า บี เอ็ม ไอ ที่กำหนดไว้ใช่ไหมอ่ะสองแล้วนะเหตุผลที่สามคืออะไรรู้ไหม <laughs> คุณที่อาจจะไม่รู้นะเหตุผลที่สามเนี่ยนะครับเขาเรียกว่า random check
อืม ค่ะ
เคยได้ยินไหม
ค่ะ
เหตุผล
สุ่ม
อ่ะสุ่มตรวจเหตุผลที่สามเนี่ยเขาเรียกว่าสุ่มตรวจสุ่มตรวจสุขภาพ
ค่ะ
สุ่มตรวจสุขภาพเนี่ยมันเป็นเรื่องของของวัดคุณภาพการทำงานของตัวแทนประกันชีวิต
ค่ะ ค่ะ
ว่าตัวแทนประกันชีวิตคนนี้ทำงานเนี่ยตรงไปตรงมาไหมนะตรงตามใบคำขอประกันชีวิตไหมตรงตามระเบียบกฎเกณฑ์ของทางบริษัทไหมนะบริษัทก็อาจจะมีการแรนดอมแรนดอมตรวจสุขภาพ
ค่ะ
นะตรวจน้อยว่าตัวแทนที่ไปขายประกันชีวิตเนี่ยนะคุณขายมาถูกต้องหรือเปล่าตรงตามความเป็นจริงไหมอย่างนี้เป็นต้นเนาะนะครับอันนี้อันนี้ลักษณะของการทำงานของทางบริษัททุกบริษัทเหมือนกันนะจะมีการแรนดอม
ค่ะ
นะครับก็คือว่าสุ่มตรวจสุขภาพนะครับกับทางผู้ประกันทีนี้ถ้ามีการสุ่มตรวจเรียกตรวจไม่ไปได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้นะครับนะก็ต้องไปตามที่ทางบริษัทขอมานะครับเพื่อนก็จะได้รับคำคำเขาเรียกว่า
ค่ะ
เพื่อนก็จะได้รับเกี่ยวกับเรื่องของการรับประกันตรงไปตรงมา
ค่ะ
เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้หลังจากตรวจสุขภาพมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว แน่นอนที่สุดหลังจากบริษัทพิจารณานะบริษัทอาจจะรับในเงื่อนไขปกติก็ได้เป็นไปได้ไหม
ค่ะ ได้ค่ะ
หลังจากบริษัทดูแล้วไม่มีอะไรเนี่ยสามารถรับได้เงื่อนไขในกฎเกณฑ์ของคนปกติได้เลย
ค่ะ
หรืออาจจะมีข้อเสนอใหม่ในการรับประกัน
ค่ะ
ถ้าเป็นภาษาประกันนะเพื่อนๆนะครับภาษาประกันเราเรียกว่า counter offer หรือ ซี ที นะครับ counter offer ก็คือข้อเสนอใหม่ในเรื่องของการรับประกันนั่นเอง อย่างเช่น ข้อเสนอใหม่มีอะไรบ้าง เพิ่มเบี้ยประกัน
ค่ะ
เป็นไปได้ไหม
ได้ค่ะ
เฮ้ยคุณเสี่ยงนะ คุณเป็นความดันโลหิตสูงเนี่ย คนที่ไม่เป็นความดันโลหิตสูงเบี้ยประกันเท่านี้ เราไม่สามารถรับคุณเท่ากับคนปกติได้ เพิ่มเบี้ยหน่อยดีไหม
ค่ะ
สมมุติว่าคนที่ปกติรับ สองหมื่น ผมเพิ่มคุณเป็น สองหมื่นหนึ่งพัน นะ เพิ่มมาอีก
ค่ะ
หนึ่งพัน บาทนะ อย่างนี้เป็นไปได้ไหม
ได้
ได้ เขาเรียกว่าเพิ่มเบี้ยประกัน
ค่ะ
หรือ บริษัทดูแล้วมันเสี่ยงเกินไป บริษัทอาจจะไม่ขายสัญญาเพิ่มเติมบางตัวให้ เป็นไปได้ไหม
ค่ะได้ค่ะ
อย่างเช่นคุณเป็นเบาหวานมา อย่างเนี้ย คุณมาซื้อค่าชดเชยรายวัน ผมอาจจะไม่ขายค่าชดเชยรายวันให้ได้นะ
ค่ะ
คุณผมอาจจะไม่ขายประกันสุขภาพให้ได้ไหม ได้ หรือผมอาจจะไม่ขายโรคร้ายแรงให้ได้ไหม
ค่ะ ได้
ได้ แต่ผมอาจจะขายเฉพาะเบี้ยประกันของสัญญาประกันภัยหลัก อาจจะมีการเพิ่มเบี้ยประกันได้ไหม
ค่ะ
ได้ เราเรียกว่าข้อเสนอใหม่ ทีนี้ถ้าเพื่อนๆตกลงรับข้อเสนอใหม่ของทางบริษัทเงื่อนไขความคุ้มครองมันก็จะเป็นไปตามข้อเสนอใหม่
ค่ะ
ถูกต้องไหม เพื่อนได้รับความคุ้มครอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
โอ้โห happy เลยนะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆฝากไว้เลยนะ
ค่ะ
เพื่อนๆเราคนไหนก็แล้วแต่ที่ตกลงทำประกัน แล้วได้รับข้อเสนอใหม่ของทางบริษัท ให้รีบตอบรับข้อเสนอใหม่เลยนะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะประกันมันทำยากมากๆสำหรับคนที่มีโรคประจำตัวนะเพื่อนก็จะได้ทำประกันและได้รับความคุ้มครองแบบนั้น
ค่ะ ค่ะ
ถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเฮ้ยมีข้อเสนอใหม่มาไปตั้งเงื่อนไขกับทางบริษัท บริษัทรับแบบนี้ฉันไม่เอา สุดท้ายทำได้ไหม ไปทำบริษัทไหนมันก็คือเงื่อนไขเดียวกัน
ไม่ได้ ค่ะ
นะสุดท้ายก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรนะดีไม่ดีไปเจออะไรต่างๆ ที่ต้องไปปกปิดที่ไปแถลงเท็จไปอะไรต่างๆ จ่ายเบี้ยประกันฟรีๆแต่บริษัทไม่คุ้มครอง
ค่ะ
ถูกไหม ดีไหมแบบนั้นเนี่ย
ไม่ดี
เออไม่ดีเลยเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากนั้นมาหลังจากพิจารณาถ้ามันเลวร้ายจริงๆ บริษัทก็จะเลื่อนพิจารณาออกไปหรือปฏิเสธการรับประกัน อันนั้นก็เป็นเป็นอีกเงื่อนไขหนึ่งเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ฝากเพื่อนๆหน่อยก็แล้วกันทุกครั้งในการสมัครทำประกัน ฝากกันไว้ทุกคลิปเลยนะสำคัญมากๆเลย
ค่ะ
ให้แถลงข้อเท็จจริงให้กับทางบริษัทประกันภัยได้รับทราบนะ การปกปิดข้อเท็จจริงที่ควรแจ้งและข้อเท็จจริงนั้นเป็นสาระสำคัญ เป็นข้ออ้างไหม
เขาอ้างค่ะ
เออข้ออ้างให้บริษัทประกันปฏิเสธนะร้องไห้เลยนะนะครับ
ค่ะ
หรือบอกล้างสัญญาประกันไม่สนุกเลยนะ ก็สำหรับคลิปนี้
ค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลก์ กดแชร์
กดติดตามกดไลค์กดแชร์
ค่ะ
เพื่อให้เรามีสาระดีๆมาพูดมาคุยมาเล่าเนาะให้กับทางเพื่อนๆฟังสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายก่อนดีไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะบ๊ายบายค่ะ
<laughs> บ๊ายบายครับ